วันนี้ซุปหน่อไม้ป้าวันก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซุปหน่อไม้ใส่งา ตาหนักกินมากแซ่บมากๆเลย บักแตงเฮา อันนี้ป้าวันก็สิตักไปวาดปาน เหลือไว้ยักบ้างเล็กน้อย สิเอาไปกินบ้างเล็กน้อย มาอูหน่อไม้กันจ้ะ ไอ้หน่อไม้ป้าวันกะทีว่า นี่อ่อนๆนะ ป้าวันเผานั่น อันนี้มาอูกันบัดนี้ ใส่น้ำยานางเขียวๆไปจ้ะ โอ้ยเห็ดอยู่เห็ดกินเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยเลยประวัน เห็ดทุกมื้อทุกมื้อกับเมื่อยเนาะ ไปเห็ดคลิปแบบ น่ากินมากพี่น้องพวกนี้ น่ากินมากๆเลย ปลาเฮาไปตั้งไฟบัดนี้ ป้าวันก็ใส่สุรสไปเลยบางอย่างนี่ก็ลืมกดกล้องซะ เฮาก็อู้บัดนี้ อู้น้ำเฮางวดแห้งแน่แล้วเฮาก็ มันซึมเข้าหน่อไม้เฮาแล้วก็เฮาก็ จังอันนี้ เฮาจังเอาไปสุปบาดนี้ น่ากินมากหอมพี่น้อง หน่อไม้เฮาก็อ่อนขนาดเลย เอาไปสูบนี่แซ่บขนาดได้นี่ เฮาสิบ่สูบก็ได้เฮากินซื่อๆก็ได้อันนี้เฮาบ่ต้องสูบก็ได้ กินกับข้าวกับแจ่วก็ได้ เอางวดประมาณนี้แหละพี่น้อง นัวคักเลยหน่อไม้เฮากับปานนี้ งวดประมาณนี้แหละ หอมปลาร้าพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาไปสุบกันบัดนี้บ่ได้ไปวัดละมื้อนี้สวยแล้ว ย่างปลาบัดนี้ ปลาตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง ย่างกินกับซุปหน่อไม้เนาะ ถ้าเบิ่งย่างปลาก่อนที่ซุปหน่อไม้ น่ากินมาก ย่างไฟอ่อนๆไปนี่แหละเพื่อเฮาซุปหน่อไม้แล้วก็ ย่างปลาเฮาก็สุก มาพี่น้อง <coughs> มาซุปหน่อไม้บัดนี้ อันนี้เป็นงาขั่วเฮา เพราะวันสิใส่งาเด้อ ซุปหน่อไม้ผู้ไทยเนาะ เปิดตามไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องมันสุบปาดนิดงาประวันตักออกต่างหาก อันนี้ เอาใบเขาต้มอ่อนๆเขา พริกป่นเขา เผ็ดไรก็ พระสันบ่ได้เด้ พระคนไทยเพิ่นบ่สันเผ็ดนะนะ น้ำปลาร้าเขา โอ้ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายน้ำปลาร้านี่กะ งาติดตำไว้นั่น ใส่ลงไปเลยโอ้ย คักขนาดพี่น้องเลย สุรสก็สิเบิดเพราะสุรส คักขนาดพี่น้อง เครื่องเน้นๆเลย คักขนาดเลยโอ้ยต้องซิมเบิ่งบัดนี้ เยี่ยมมาก ใส่บักนาว บักนาวไล่เม็ดนี่พี่น้อง น้ำหลาย แต่ว่าความหอมนี่ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด เฮ็ดกินแบบง่ายๆ บัดนี้เราสิใส่ ผักแพรวแหน่ ต้นหอมแหน่ผักชีอยู่ในนี้ เพราะมันมักเนาะเฮ้ยผักแพรวก็ได้ ใส่แล้วแซ่บ <coughs> ซีมเบิ่ง เยี่ยมมากๆ ใส่น้ำปลาเพิ่มความหอมหน่อย ซุปหน่อไม้เขาจะได้หอมๆ โอ้คักคัก แซ่บมากๆเลย ก็ได้ใส่ปลา ย่างปลาบ่ทัน นั่นบ่ทันพระนะทั้งสี่ย่างปลาย่างก็ ไปมันเรียบร้อยโอ้ย คักแค่ว่าพี่น้องเอ้ย ต้มทรงยานางเรียบร้อยหน่อไม้กะ มันก็แซ่บคัก ตักบัน โอ้ย สวดถาดพี่น้องเอ้ย อืม เต็มจาน วันนี้ปิ้งปลาประวันกับ ออกใหม่ๆจักหน่อยอยู่เพราะว่าป้าวันบ่มีเวลาสิเบิ่งนะ ทั้งปิ้งปลาทั้งสุป หน่อไม้นะ พระก็สิบ่ซันดอกปลากลางนี่ เพิ่นย่านก้างพระไทยนี่ บ่เอาไปดอก ของที่เขาไปถวายผัด ถวายพระกะ มีซุปหน่อไม้แล้วก็บักแตง แล้วก็ ข้าวเหนียวสองห่อพี่น้องเบิดเท่านี้ล่ะ ไปวัดทำบุญนำกันเด้อจ้ะ สุดท้ายนี่ก็ประวัติก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกคนจงปลอดภัย ขอให้โควิดนี่ห่างไกล ให้หายไปจากโลกนี้ ป้าวันขอขอบคุณเพื่อนๆหลายๆค่ะ มาเด้อมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันมาเฮ็ดนำกันเลยจ้ะ